เบิ่งวิธีใส่เบ็ดเพียกพี่น้อง มื้อนี้มาใส่เบ็ดเพียกเด้อพี่น้องเด้อหนองหานนะครับเด้อ แต่เข้าฮั้วบ่ได้ครับเขาเจ้าปิดประตู แต่เก่าเดี๋ยวเอารถเข้ามาได้ มื้อนี้รถเข้ามาไม่ได้ครับเพิ่นปิดประตูครับ พี่น้อง กางออกมาจะเป็นนี่แหละพี่ ไล่ออกมาเรื่อยๆเลยพี่น้อง เบ็ดราวครับเบ็ดราว หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตายตายตายเหยียบหิน หินหินหิน นี่แหละพี่น้องเอ้ยไล่ไปนั่นนี่นะครับ ใส่เบ็ดราวนี่ กล้องก็บ่จักชัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อกล้องโทรศัพท์มือถือครับ อันนี้เพจทงเสื้อเด้อครับพี่น้อง หมู่มีเงินซื้อกล้องพี่น้องเอ้ย เนี่ยเพจทงเสื้อนี่แหละ หาทุนก่อน ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยกางไปเรื่อยๆนี่นะครับนะ ถ้ากางเป็นมันก็บ่ยุ่งเลยพี่น้องเอ้ย ผู้เฮ็ดบ่เป็นมันก็ยุ่งเลยครับ ไปบ่รอดแล้ว กางมันได้มันก็ ไปไม่ได้นะครับมันยุ่งนะครับ ยุ่งหมายความว่าภาษาไทย แต่เขาจะเอื้อนว่าอะไรวะ มันของมัน ภาษาไทยเขาเรียกว่ายังไงวะ <laughs> โอ้ยอยากอายเจ้าของในบัดนี้ คนไทยบ่รู้ว่าภาษาไทย มันยุ่งแปลว่าหยัง